น้องยูริโตเกียวมิวสิกรายงานเนื้อรายงานตัวอย่างเป็นทางการแล้วกันครับผมในวันนี้ วันที่ 8 เมื่อนี้เปิดวงโตเกียวมิวสิกปี 2 พี่น้องเอ้ยครับผมมือแรกแหกหมานกันแล้วกันครับผมมือนี้น้องยูริโตเกียวมิวสิกได้รับบทเป็นพระเอกหน่อยครับผมพระเอกหน่อยแต่ว่าหนาใหญ่ได้เพื่อนว่า <laughs> เออนี่ล่ะเข้าเจ้าเอิ้นว่าหนาเปียงแป้งแม่อันร้องเพื่อนสร้างแต่งหนาซื้อมาแพงๆนี่กับเบิดย้อนผมนี่ล่ะผู้เดียว โอ้ยคนเอิ้นว่าอันแก้มหมานเงินหมานคำพี่น้องเอ้ยจังสิสิให้ผมไปลดผมกับบ่ลดดอกเพราะว่ามันลดบ่ได้ <laughs> ผมพยายามหลายเทื่อเลยโอ้ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องนะครับผมที่ให้ความต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับผมขอบคุณมากๆจากใจโตเกียวมิวสิกแล้วก็น้องยูริโตเกียวมิวสิกแล้วกันครับผมเอาในช่วงนี้นะครับผมพิเศษก่อนร้องก่อนลำอีกสักหนึ่งผลงานเพลงแล้วกันฮะ
ยูริยูริยูริ ยูริบักลาบักลา อันขออนุญาตประกาศประชาสัมพันธ์นะครับผมสำหรับใครที่ฝากรถซันเดย์ ใครที่ฝากรถนะครับ ตอนนี้หมดเวลาแล้วฝากแล้วผู้ใหญ่บ้านโทรมาสองรอบแล้ววาสัน นะครับ ผมขอนะครับขออนุญาตประกาศประชาสัมพันธ์สำหรับคนที่รับฝากรถอยู่ที่ ชุมชนนะครับ ผมตอนนี้เบิดเวลารับฝากแล้วเด้อครับพี่น้องนะครับ ให้พี่น้องดูแลรักษาเอาเพราะว่าตอนนี้ ผู้นำชุมชนโทรมาบอกว่าหมดเวลารับฝากรถแล้วนะครับ ผมขอบคุณครับ เอาในตอนนี้จัว
พิเศษก่อนร้องก่อนล่ำหนึ่งจากน้องยูริโตเกียวมิวสิกแล้วกันครับผม ฝากพระเอกหน่อยเมืองร้อยเกินไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอีพ่ออีแม่แน่เด้อ สาดสายตาขึ้นมองฟ้า เห็นแต่ลมตีฝ่า ทางอุดรก้อนเมฆแลน นกแจนแวนแกดแกดห้องกวงเขากะแก่เหลือง คิดอดีตสืบเนื่อง เรื่องผ่านมันผ่านจิต หัวใจเอ๋ย บ่อยากเก็บมาคิด แต่ว่าลืมบ่มีใด จากกันไปงานดองแนว ยังมีแววกาบอกเจ้าแล้วเดลาเจ้าอย่าไปไฟหง เจ้าคงนอนเสียใจป่านนี้ร้องไห้ที่รักเจ้าไม่มั่นคง เมื่อแล้วตบตีทำไมถ้าไม่พอใจน่าจะคืนจะส่ง อีกาส่งมันคืนป่าดงไม่น่าจะลงไม้มือตบตีเพื่อนมาพี่พวกไพ่ไม่ห่มความหวังพังเลิกลมไอ้ฟังแล้วบ่สบายใจโหดล หนาพระใจมันสงสารเดทวนหัวพี่คิดถึงบอกเคยเป็นเด่นเขาทิมเขาสั่งน้องกะยาอายหักเจ้าทอฟ้าแต่เป็นทางพี่ก็เอาคอยท่าเจ้าอยู่เถียงเก่าปลายหน้ายังค่อยกะเคลื่อนหานับวันผ่านมือ ยกมือ10 นิ้ววอนวานจุดธูปอธิษฐานให้คนรักคุ้มภัย ป่านนี้สุดที่รักเมื่ออกหักเจ้าคนนอนร้องไห้ นอนโศกสู้พร้อมตอมใจ ดอนปลายเทียงน้อยคอยนางหน้าหนาวจะเข้ามาเยือนเสียงฟ้าร้องเตือนว่าฝนจะสางคิดพางน้ำตาไหลพลางเหมือนฟ้าช่างคำควรทำลายเดี๋ยวเห็นฟ้าไหลย่อยลงลมนมหน้าได้นั่งกุมอยู่เถียงน้อยนั่งคอยฝนหยาดย่อยเอินสั่งว่างป่าบัดยามหนาวหนาวมา เมืองไผ่ เพื่อเจ้า ขอบคุณพี่เจนนี่แล้วก็พี่อาร์ตด้วยนะครับผมโตเกียวมิวสิกขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณครับผม หนึ่งผลงานเพลงจากชีวิตเสียงของน้องยูริกันละกันครับผม กันกองออกมาเป็นบทเพลงล่ำเดินสามชาขอนแก่น บทเพลงเด็กน้อยบ้านบัวกันละกันครับผมมาจากเด็กน้อยโพ้นทองเขาสู้ศิลปินโตเกียวมิวสิก ลุกกันมาโยย้อนฟ้อนด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณครับ ทางสายใหม่ สดใสที่ได้เลือกเดิน ถนนบันเทิงคงเป็นบุญวาสนา คลิปสั้นๆเป็นไว้เราเข้าหูเข้าตา จุดประกายนำพาเข้ามาสายศิลปิน เปลี่ยนลุคใหม่ สไตล์คนดวงนำพา มองเห็นทางก้าวหน้าศรัทธาที่ท่านได้ยิน เสียงบักเสือเสือเป่าไทยบ้านที่ท่านตีชิน หมอใส่แปลนได้ยินมาวันนี้ผมกราบขออภัยสำนึกได้กราบลงตักพ่อแม่ลูกขอโทษแทบแท้ไทยบ้านที่รบกวนชวนให้แบนด้วยความกึกกระน้องหลายได้มาต้องใจคิดว่าผิดจริงแล้วเขานั้นตั้งใจมันให้สัญญากับพ่อแม่ทางบ้านบัวมัวเจ้าขอหันเข้าฝ่ายลำมาบอกจำเรื่องเก่าๆความหลังขอเดินทางสายสินทองจำนำมาลองเธอเป็นน้องเป็นลูกพ่อแม่เอาอา ส่งเสริมหน่อยนะ ยูริที่คนเก่าขานโตเกียวมิวสิก บอสบิ๊กผู้บริหารหรือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ชื่อนี้แสนปังก้มลงกราบบอสบิ๊กผมขอขอบคุณ ที่ท่านการุณ ยูริผลักดันให้ดัง จากถิ่นโพนทองร้อยเอ็ดนี่มีความหวัง ให้มีพลังแรงเชียร์นั้นคือแรงใจ จับไม่ได้วาดลวดลายออกท่าวังสีลงข้างหน้าจุดหมายนั้นเป็นโยกไกลบอดบิ๊กใดดันยูริให้สมปองนี่คือแสงเรืองร้องส่องทางให้เดือนกาวดันโตเข้ากับทีมงานสุทานสร้างผลงานให้ได้แฟนไกลๆให้ส่งเสริมโตเกียวมิวสิกนี่กับพร้อมได้เริ่มเพิ่มความมวลชนหลงไหล ฝากเสียงไปกับสายลมส่งเพลง สุคนทาน ขอบคุณแล้วกันครับผมที่เอ็นดิดที่เอ็นดูเด็กน้อยผู้นี้นะครับผมถึงที่เป็นเด็กน้อยที่บอดีปานใด ก็ขอบคุณที่พ่อพ่อแม่แม่นะครับผมเอ็นดูเด็กน้อย ขอบคุณครับ เฮ้ย ขอบคุณครับ ขอบคุณแล้วกันครับผมในช่วงนี้นะครับผมช่วงนี้ไปกับน้องยูริโตเกียวมิวสิกนะครับผมก่อนล่ำมือกีกะจากไปปากกาจานเสี่ยงนะครับผมผลงานเพลงของน้องยูริเองนะครับผมน้องยูริจากเด็กน้อยเป็นเบ้าแว้งไทยบ้านนะครับผมเข้ามาสู่ศิลปินโตเกียวมิวสิกมือนี้นะครับผมได้เป็นพระเอกน้อยนะครับผมก็ฝากเนื้อฝากตัวในเด้อพี่น้องเด้อชาวขอนแก่นนะครับผมขอบคุณครับ